ก็อยากให้ทุกคนคิดถึงรากเหง้าของความเป็นคนไทยนะครับ บรรพชนของเราเสียสละชีวิต เสียสละเลือดเนื้อเพื่อแผ่นดินไทย วันนี้ผมก็ไม่อยากให้มีคนมารณรงค์หาเสียง ให้เกิดความชังชาติ ลืมรากเหง้าของความเป็นคนไทย รณรงค์ให้คนไม่ไปเกณฑ์ทหาร ไม่รู้จักเสียสละเพื่อแผ่นดิน ผมรับไม่ได้ครับ วันนี้เราต้องมาช่วยกันนะครับ ปลูกฝังค่านิยมรักชาติรักแผ่นดิน ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เพื่อประเทศไทยของเรามั่นคงเข้มแข็ง และมีการพัฒนาอย่างยั่งยืนตลอดไปเพื่อลูกหลานของเราทุกคนครับ
คุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์นะฮะ ในฐานะที่เป็นสสสิงห์บุรีนะฮะ ครั้งที่แล้วน้องชายแกเป็นนะฮะแล้วก็แกเป็นอยู่ในบัญชีรายชื่อ ไปหาเสียงที่ สิงห์บุรี ไปไหว้ศาลบางระจันวีรชนบางระจันแล้วก็ปลุก
ความชังชาติ
เนี่ย
ลืมรากเหง้าของความเป็นคนไทย
ต่อต้านพวกชังชาติเลิกเกณฑ์ทหาร
รณรงค์ให้คนไม่ไปเกณฑ์ทหาร
สนุกมากเลยครับ ตัวตึงพรรคพลังประชารัฐ <laughs> เรียกแขกมาเต็มเหนียวเลย <laughs> เพราะกลายเป็นว่าไอ้ที่แกไปพูดเนี่ยนะฮะ แกไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ มันกลายเป็นว่า ไอ้การไปปลุกเรื่องบางระจันเนี่ยนะฮะมันกลายเป็นว่าเอ้า บางระจันเนี่ยเขาไม่ใช่ทหารเกณฑ์นะวีรชน บ้านบางระจันเนี่ย พูดให้ถึงพูดให้ถึงที่สุดเนี่ยคือ วีรชนของไพร่ นะฮะ วีรชนของไพร่ เป็นคนที่ชาวบ้านชาวนาซึ่งถูกทหารพม่า ในในสมัยนั้นมันก็เหมือนกับแบบเป็นกองโจรนั่นแหละนะฮะมาปล้น เหตุมันเกิดก่อนกรุงศรีอยุธยาแจกแตกสองปีนะฮะ ในปี สองพันสามร้อยแปด มั้งตามที่ คุณขรรค์ชัยบุญปานกับคุณสุจิตวงศ์เทศอธิบายให้ฟัง นะ และพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนกับแบบมันเป็นอู่ข้าวอู่น้ำมันก็เป็นแบบ ที่ เหมือนกับเป็นเสบียงอาหารสำคัญนะฮะทางพม่าก็มาปล้น แล้วก็ชาวบ้านบางระจันเขาก็จับอาวุธขึ้นสู้เอง สู้ด้วยตัวเอง ความจริงเนี่ยนะฮะใน ในประวัติศาสตร์ตอนแรกเนี่ยดูเหมือนจะเขียนไว้แค่สองสามบรรทัดสั้นๆเท่านั้นไม่ได้พูดถึงวีรชนอะไรแบบที่หลายคนมีมีบางคนมี มีพระอาจารย์ซึ่งต่อมาก็ได้ชื่อว่าพระอาจารย์ธรรมโชติแต่ตอนนั้นเหมือนกับเป็นอาจารย์ พระอาจารย์ของวัดแห่งหนึ่งที่เขาเขียนไว้แล้วก็มีนายจันหนวดเขี้ยวอีกคนหนึ่ง แล้วบางระจันตามที่คุณขรรค์ชัยกับคุณสุจิตอธิบายเนี่ยมันไม่ใช่เพราะชาวบ้านบางระจันแต่หมายถึงรวมมาถึงทางอ่างทองทางอะไรต่างๆที่รวมตัวกันสุดท้ายก็รวมตัวกันตั้งค่ายสู้กับพม่า เหตุมันเกิดเนี่ยมันเกิดก่อนที่จะมีรัฐชาติหมายถึงว่าความเป็นชาติไทยเป็นรัฐชาติไทยซึ่งมาเกิดจริงๆเนี่ยมันคือประมาณสมัยรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้า นะ ซึ่งรวบรวมไป เพื่อที่จะสู้กับการลุกลานของทาง จักรพรรดินิยมที่ล่าอาณานิคม แล้วถึงตอนนั้นมาถึงรวมตั้งแต่เชียงใหม่ไปถึงยะลาปัตตานีอะไรต่างๆเนี่ยว่าเป็นประเทศไทย แต่ก่อนเราไม่ได้เป็นรัฐไทยเราเป็นรัฐที่มันกระจัดกระจายกันอยู่แล้วก็เหมือนกับว่าขนาดเมืองแพร่เมืองน่านก็มีเจ้าเมืองของตัวเองเชียงใหม่ก็เป็นอีกรัฐหนึ่งซึ่งบางครั้งก็ ถูกพม่าตีบางครั้งก็ เชื่อมไปทางลาวเป็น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 เครือญาติเดียวกันกับเวียงจันทร์อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ รัฐไทยมันไม่ได้เคยมีมาก่อน ในในสมัยนั้นมันเป็นเหมือนกับแบบมันเป็นนครรัฐต่างๆเหมือนกับที่สมัยพระนเรศวรเนี่ย คนก็งงว่าทำไม พ่อพระนเรศวรถึงแบบเข้าข้างพม่าเอาก็เขาเป็นทางพิษณุโลกเป็นเจ้าทางพิษณุโลกนะแล้วก็ เชื้อสายมาจากพระมหาธรรมราชาก็เป็นเชื้อสายมาจากทางสุโขทัย มันจริงๆมันเป็นคนละรัฐกัน แต่เอาง่ายๆก็คือว่า บางระจันเนี่ยถ้าเล่าประวัติศาสตร์กันจริงๆเหมือนกับว่าเราย้อนอดีตสมัยประวัติศาสตร์กันจริงๆเนี่ย ชาวบ้านในอดีตเนี่ยก็เป็นไพร่ที่ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารนะฮะ เหมือนกับเรื่องนางนาคพระโขนงเนี่ยพ่อมากก็ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหาร เกณฑ์เนี่ยการเกณฑ์เนี่ยก็คือเกณฑ์ไปทำนาทำไร่ด้วยนะถูกเกณฑ์ไปทำนาทำไร่ไปใช้แรงงานนะไปใช้แรงงานให้กับเจ้าขุนมูลนายซึ่งก็มีสมัยนั้นก็ไม่ใช่แค่มันเหมือนกับแบบว่า ไม่ได้มีแค่กษัตริย์แต่มีพญามีขุนหลวงพระพญาซึ่งมีศักดินามี มีนาไร่แล้วก็มีคนในคนในบังคับของตัวเองอันนั้นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตนะ เพราะฉะนั้นไอ้การเกณฑ์ทหารเนี่ยว่าไปแล้วมันก็เป็นมรดกตกทอดที่มาจากยุคในอดีตซึ่งมันควรจะยกเลิกไปได้ตั้งนานแล้วนะ การเกณฑ์ทหารเนี่ย จริงๆเนี่ยพอมันเริ่มมาเริ่มต้นมาจากที่พรรคก้าวไกลแล้วก็พรรคเพื่อไทยเอามาเป็นนโยบายในการหาเสียงทั้งคู่กันเนี่ยนะฮะ ท้ายที่สุดแล้วมันถึงทรงพลังเพราะมันคล้ายๆกับว่ามันมาถึงยุคที่คนอดรนทนไม่ได้แล้วรับไม่ได้อีกแล้วกับการเกณฑ์ทหาร ซึ่งการบังคับเกณฑ์ทหารเนี่ยนะจับใบดำใบแดงเนี่ยมันทำลายทั้งเศรษฐกิจทั้งอะไรต่างๆแล้วมันจริงๆแล้ว มันเรามองให้ลึกๆแล้วมันก็มีลักษณะชนชั้นอยู่ในนั้นด้วยเช่นลูกคนชั้นกลาง เรียนหนังสือไม่ต้องถูกเกณฑ์ทหาร เพราะส่วนใหญ่แล้วนะฮะส่วนใหญ่แล้วจะเรียนรอดอถึงแม้คุณอนุทิน พยายามจะออกมาพูดว่าอ๋อลูกตัวเองก็ไปเกณฑ์ทหารเป็นทหารอยู่หนึ่งปี ทำให้กลับมาแล้วแบบมีวินัยอะไรมากขึ้นโอ้อันนี้ช่างว่าประจบเอาใจ รัฐทหารจริงๆนะฮะ <laughs> หาเสียงว่าเอาใจรัฐทหารเลย จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะยกเลิกเกณฑ์ทหารได้แล้ว อันเนี้ยนะฮะ เราไม่ได้พูดแค่เรื่องที่ว่าการบังคับเกณฑ์การไป การไปทำให้คนเสียโอกาสทางชีวิตเศรษฐกิจของเขาเนี่ย เราไม่ได้บอกว่าเลิกมีทหารไปเถอะ เพราะทุกวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ย ทหารที่สมัครเข้าไปเนี่ย มันมีเกือบ ห้าหมื่น คนทุกปี นะฮะ จริงๆเราต้องการทหารที่สมัครเข้าไปแค่ประมาณ ห้าหมื่น คนเนี่ยก็พอแล้ว แต่ที่มันเกณฑ์คือทุกวันนี้เนี่ยมันไปถึง แปดหมื่น ถึงแสนคน ทำไมถึงต้องเกณฑ์มากขนาดนั้นก็เพราะมันมีหน่วยงานที่ไม่จำเป็นต้องใช้กำลังทหารตั้งมากมายในประเทศนี้ การยกเลิกเกณฑ์ทหารเนี่ยมันจะมันจะทำได้จริงๆจังๆเนี่ยนะ รัฐบาลหน้าถ้าเป็นรัฐบาลของฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย ก็จะต้อง ยกเลิกหรือว่ายุบหน่วยงานที่ไม่จำเป็นที่ต้องใช้ในการเกณฑ์ทหาร ออกไปใช่ไหม ผมไม่ได้บอกว่าเราไปยกเลิกแบบอ๋อกองพลทหารราบที่เก้าอะไรเงี้ยที่เขาดูแลชายแดนด้านตะวันตกเนี่ย ไปทำให้เขาไม่มีทหารเกณฑ์ ไม่ใช่ หน่วยงานอย่างนั้นเนี่ยเขาควรจะมีทหารที่สมัครใจแล้วก็สมัครเข้าไปแล้วก็มีเงินเดือนสวัสดิการที่ดี เนี่ยแล้วก็เขาก็ทำงานอย่างเต็มที่ ทหารเกณฑ์ก็ได้รับการฝึกอย่างเต็มที่ใช่ไหม ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นสำหรับเราเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยก็คือทหารเกณฑ์เนี่ยมันเอามาใช้กับหน่วยที่ หน่วยงานซึ่งมันไม่ได้แบบว่าหน่วยงานสนับสนุนทางการรบหรือหน่วยงานอะไรต่างๆซึ่งมันไม่ได้จำเป็นมากมายนัก ที่มันจะต้องมีทหารเกณฑ์ขนาดนั้นที่มันต้องมีกำลังพลขนาดนั้น หน่วยงานเหล่านี้เนี่ยนะมันต้องมากางกันดู ว่าตกลงเนี่ยกองทัพเนี่ยมันควรจะปรับโครงสร้างปฏิรูปโครงสร้างยุบหน่วยงานไหนลงไปบ้างเนี่ย อันนี้เนี่ย พรรคก้าวไกลโดยคุณพิธาก็เคยอภิปรายในสภามาแล้วว่า หน่วยงานธุรการเอาเฉพาะหน่วยงานธุรการก่อนอย่างเช่นกองบัญชาการทหารสูงสุดหรือที่เรียกว่ากองบัญชาการกองทัพไทยกับสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมมันมีหน่วยงานซ้ำซ้อนกันเช่นหน่วยงานเรื่องทะเบียนเรื่องกำลังพลเรื่องอะไรต่างๆสารบัญการเงินอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะ ซ้ำซ้อนกันซึ่งยุบไปได้ถ้ายุบได้ประหยัดเงินไปตั้งเป็นหมื่นกว่าล้านบาทต่อปี นะ ถ้าเรามากางดูหน่วยงานอย่างเช่น ในอดีตที่มันแบบไม่จำเป็นนะฮะอย่างเช่นที่มันตกค้างมาจากยุคสงครามเย็นอย่างเช่นกอรมนกอรมน มันก็ไม่จำเป็น จริงๆแล้วทุกวันนี้มันกลายเป็นอาวุธที่ใช้ทางการเมืองมันเป็นหน่วยงานที่ใช้ทางการเมือง ถ้าคุณจะมีกำลังที่มันประสานเรื่องปราบยาเสพติดหรือเรื่องความมั่นคงทางภาคใต้มันใช้หน่วยงานอื่นได้ มันใช้หน่วยงานอื่นได้นะฮะแต่กอรมนที่มันมีอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันมีใช้ในทางการเมืองเพื่อมาปลุกคล้ายๆกับว่า สร้างให้คนแบบมีความรู้สึกว่าต้องพึ่งรัฐรัฐราชการรัฐทหารไม่ใช่แบบว่าต่อต้านการเมืองการเลือกตั้งนะปลุกมาเพื่อก็ต่อต้านการเมืองการเลือกตั้งต้านนักการเมือง สิ่งที่มันควรจะยุบลงไปมันมีได้อีกตั้งหลายหน่วยหลายหน่วยงานยกตัวอย่างง่ายๆเลยกองพลพัฒนา ทหารพัฒนา อันเนี้ยมันเกิดขึ้นในสมัยที่มีการสงครามแล้วกับพรรคคอมมิวนิสต์ ทหารพัฒนาเนี่ยนะฮะมันใช้สำหรับอะไรใช้สำหรับการทำถนน หรือว่าการไปก่อสร้างสิ่งอะไรต่างๆในพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่สีแดง เนี่ยพื้นที่สีแดงพื้นที่ที่อันตราย คุณจ้างบริษัทรับเหมาไม่ได้เขาถึงใช้ทหารพัฒนา แต่ปรากฏว่าเราเลิกสงครามพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยมันยุติมาตั้งสี่สิบปีแล้วนะฮะ ยุติมาตั้งสี่สิบปีละ หน่วยงานพวกนี้ใหญ่โตขึ้นน่ะ ทั้งที่ไม่จำเป็น ทำไมเราจำเป็นต้องมี มีแล้วเราไม่ได้ใช้ มีแล้วเราก็เอาไปแบบจริงๆมันมีใช้ในทางที่แบบว่าเอาไปช่วยประชาชนบ้างอะไรบ้างแต่มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ทุกวันนี้มันใช้งานรับเหมาได้แล้ว มันใช้บริษัทเอกชนรับเหมาได้แล้วเนี่ย เวลาคุณเอาทหารไปทำแบบไม่ไม่ใช่เฉพาะทหารพัฒนาทหารหน่วยต่างๆอะไรต่างๆที่คุณเอาไปช่วยนู่นช่วยนี่อะไรต่างๆนี่ที่อ้างที่ประยุทธ์ชอบอ้างว่าใช้ไปช่วยประชาชนเนี่ย สุดท้ายก็เบิกบิลนะฮะ วางบิลนะไม่ได้ช่วยฟรี เขาวางบิลหมดอะ หน่วยงานเหล่านี้เนี่ยมันต้องลดกำลังลงไปทีละน้อยทีละน้อย นะเริ่มต้นเลยคือลดไปเลยลดลดยุบส่วนที่ไม่จำเป็นแล้วก็ คนที่ยังมี อายุราชการอยู่สมมติเขาอายุสี่สิบกว่าเขาก็ต้องอยู่แน่นอนมันไม่มีใครไปปลดเขาได้หรอก แต่โยกย้ายปรับกำลังปรับอะไรต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมฮะแล้วก็ค่อยๆลดกำลังลงไปลดอัตราลงไป แล้วเราก็ลดทหารเกณฑ์กับหน่วยงานเหล่านี้ด้วยเดี๋ยวมันไปกลางดูได้ครับ หน่วยงานจะพวกที่หน่วยงานช่วยรบหน่วยสนับสนุนหน่วยอะไร ทำไมมันต้องมีทหารเกณฑ์ เพราะฉะนั้นว่าโดยหลักแล้วทหารเกณฑ์ทหารที่ สมัครใจเข้ามาเนี่ยปีละห้าหมื่นคนพอ พอจริงๆตั้งแต่ปีหน้าเนี่ยยกเลิกเกณฑ์ทหารได้เลยนะฮะ แล้วเราจะต้องมาไม่ต้องมามีการบังคับเกณฑ์ทหารมีคนร้องโห่มร้องไห้เออนะฮะคนที่พิการ แบบนอนติดเตียงแม่ยังต้องเอาไปให้ สัสดีดูเนี่ย ไม่งั้นสัสดีไม่ยอมเนี่ย ไม่ยอมทั้งที่ให้หมอทหารไปตรวจก็ได้ ไม่ยอมนะ คนที่กำลังมีอนาคตกำลังจะบรรจุข้าราชการเป็นพนักงานราชการ จับได้ใบแดงเป็นลมเนี่ย คนจำนวนมากเนี่ยก็พูดกันอื้ออึงว่าถ้า จะไม่อยากเกณฑ์ทหารต้องจ่ายตังค์ไม่รู้จ่ายใคร อันนี้ระบบเหล่านี้มันควรจะยกเลิกได้แล้วและมันยกเลิกได้เลยในปีหน้าเนี่ยถ้ามันเป็นรัฐบาลของฝั่งประชาธิปไตยมันยกเลิกได้เลยในปีหน้า อันนี้ทันทีทันควัน ยกเว้นแต่ พวกพรรคการเมืองที่เนี่ยเออ เป็นฝ่ายที่เหมือนกับแบบประจบรัฐทหารแล้ว ถึงอย่างไรแต่ถึงอย่างไรกระแสนี้มันขวางไม่อยู่อะฮะ ต่อให้รัฐบาลเป็นอีกฝ่าย ผมว่าอีก สามสี่ ปีมันก็ต้องยกเลิกต้องเลิกหมดอยู่ดี เลิกเกณฑ์ทหารครับเอ่ออย่าให้คนต้องเป็นแบบเอ่อเหมือนกับแบบถูกบังคับเกณฑ์เป็นไพร่แบบในอดีตนะ เราหมดยุคสมัยนั้นมาตั้งนานแล้วนะยกเลิกเกณฑ์ทหารแล้วก็ให้คนสมัครใจ สมัครเป็นทหารที่มีเงินเดือนสวัสดิการที่ดีนะขอบคุณคุณชัยวุฒินะครับที่ช่วยปลุกเรื่องบางระจัน